ที่คุณจ่ายเนี่ยคุณจ่ายของอีกสิบเอ็ดเดือนข้างหลัง ถ้าเป็นรอบปางไปทีปกติเดี๋ยวจะสอนให้แต่ให้รู้หลักก่อนว่าไอ้อย่างนี้เก็บแบบรายได้คุณเพราะฉะนั้นคุณต้องไปทำรวมรายได้แล้วเพื่อ เพื่อประเมินแต่ทีนี้ไม่ต้องเขามีนะเขาประเมินให้คุณเราเลยเขาโดยเขาดูจากอะไร อันนี้เกิดดูจากคุณทำทำอะไรมีรายได้อะไรภาษีโรงเรียนเก่าแต่อันนี้เขาเก็บทำไมเขาเก็บล่วงหน้าคุณได้รู้ไหมเขาดูจากว่าคุณเป็นเจ้าของอะไร เขาไม่ถามว่าคุณทำอะไร มีรายได้อะไรเหมือนคุณมีรถเนี่ยเขาบอกว่าคุณมีรถเบนซ์รถเขาเก็บตามเก็บเบนซ์โตต้าเลยจบคุณไม่ได้บอกว่าคุณจะซื้อเบนซ์มาจอดเรื่องของคุณ แต่คุณมีเบนซ์อยู่ในมือคุณก็ต้องจ่ายค่าภาษีอ่ะอ่ะคุณมีรถเบนซ์เนี่ยคุณมีเอาผาดอ่ะคุณจอดอยู่บ้านคุณไม่วิ่งเลยคุณก็ต้องจ่ายภาษีอยู่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาดูว่าคุณเป็นเจ้าของอะไร แต่อันนี้ คุณต้องเอารถออกไปทำมาหาคุณมีเบนซ์อยู่คุณต้องเอาเบนซ์ไปวิ่งทำมาหากินคุณถึงจะเมินเห็นไหมหลักกลับกันหมดทุกอย่างเลยแต่ให้เข้าใจว่าณปีนี้คือหลักของตัวนี้แล้ว ตรงนี้พอมีคำถามไหมเวลาไปเดี๋ยวนี้เราไปพร้อมกันให้เข้าใจเข้าใจตรงเนี้ยมันเพราะว่าที่ คือพูดถึงโครงโครงให้เห็นก่อน เนี่ยเนี่ยแหละคือความสำคัญของกฎหมายตัวนี้แหละ เออ เจนกระจอย มีคำถามเลยไหมโอ้ยแสดงว่าเราสอนดีนะเนี่ยเออสอนแล้วเข้าใจหมดเลยเออจ้างมาเป็นวิทยากรสอนได้นะเออ เดี๋ยวโทษนะครับเก่ง น้ำคนละขวดให้พี่นะโทษนะครับโทษนะครับอย่าลืมลืมลืมอันนี้ก็ของ
เออว่า
อันนี้อันนี้ก็
กินกาแฟ
อันนี้ก็ของแถมนะมากับผมแล้วแถมเยอะมีของซื้ออย่างเดียวร้อยห้าสิบตามศรัทธา
ร้อยหนึ่งได้ไหม
โอ้โหเราต้องโชว์เราต้องโชว์ว่าเรามีเงินดิมาตกมาต่อเออ
ใจเดียวกันเลย
เออให้ร้อยหนึ่งเดี๋ยวคนอื่นเขาเอาไปเยี่ยงอย่างหมด
ก็เหมือนกันก็จะตอบตั้งแต่ทีแรกแล้ว
จะได้ไม่ต้องทอนเนาะ
อืม ร้อยหนึ่งทุ่นทวนแบงค์ร้อยไปเลยต้องถือกลับมา
คนเต็มร้อย
อืม
ไม่เป็นไรเราเอ็มร้อยห้าสิบ
น่ะ
จริงๆต้องฟรีเลยนะพี่
อืม
เออ
ฟรีให้เล่มนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เนี่ยคือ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 เพราะว่าอะไรเราต้องอธิบายด้วยฟังเพราะว่ามันทับกันอยู่แล้วมันกลับหลักหมดเลยนะกลับหลักกลับเลย กลับเลยนะเพราะงั้นเดี๋ยวบางทีปีนี้ปีหกสามบางคนอาจจะแต่ว่าปีภาษีโรงเรียนเจ้าที่เขารู้หมดแล้วเพราะเขาว่าตัวใหม่ก็งงแล้วเขาทำเป็นตัวใหม่แต่ก็เลยบอกให้เข้าใจว่าตัวเนี้ยด้วยเรื่องด้วยกฎหมายมันลงปีหกสองเดี๋ยวจะไม่เข้าใจว่ามันใช่เดี๋ยวบางคนก็เอ้ยปีแรกปีหกสองไม่ใช่จำผมเลยว่ามันเป็นรอบปีภาษีสองห้าหกสามจบ แล้วก็เป็นตามตัวใหม่แล้วก็เลยเกิดให้เข้าใจในในในความตั้งใจของกฎหมายเขาก่อน
ตาลอยเลยนะกูกูไม่จะใส่ไปไหนวะ